การกล่าวถึงบุคคลภายนอกโดยไม่จำเป็น เป็นหน้าที่ของประธานสภาที่ทำหน้าที่ตักเตือน แต่ถ้าไม่เชื่อฟังคุณจะกล่าวถึงบุคคลภายนอกไม่ใช่แต่เฉพาะท่านทักษิณใครก็ตาม ซึ่งเขาไม่มีโอกาสมาชี้แจงในสภา ใช่ไหมครับ ถ้าคุณกล่าวหารัฐมนตรีทั้งหลายนายกรัฐมนตรีเขาชี้แจงได้ แต่คุณกล่าวหาบุคคลภายนอก ซึ่งเขาไม่สามารถชี้แจงได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติที่เขาต้องใช้สิทธิทางกฎหมาย ที่ต้องฟ้องร้องดำเนินคดี การที่จะกล่าวหาบุคคลอื่นออกไปทางสาธารณะทั้งหมด มีการถ่ายทอดโดยเขาไม่มีสิทธิ์มาชี้แจงในสภา มันก็ไม่ยุติธรรมอันนี้เราว่าตามข้อบังคับไม่ใช่เฉพาะท่านทักษิณเท่านั้น
ตั้งทีมคอยเบรกไหมคะเพราะว่าถ้าเกิดว่า
ก็ไม่ต้องตั้งทีมอะไรนะครับ
เลยเถิด
เพราะว่าสสพรรคเราหรือพรรคร่วมรัฐบาลก็มีสสหนุ่มสาวที่สนใจข้อบังคับ ดูข้อบังคับเป็นเข้าใจเขาคงทำหน้าที่ได้
พร้อมเบรก พร้อมเบรกเลยใช่ไหมคะ
ก็ไม่ใช่เพราะเบรกเขาคงทำหน้าที่ถ้าไม่เกินเลยใครก็ไม่ว่าอะไรครับเพราะนั้นขอให้อยู่ในข้อบังคับการประชุมสภา ยึดข้อบังคับเป็นหลัก การประชุมก็จะเป็นไปด้วยความเรียบร้อย